มาเดี๋ยวจะประกอบกันชนหน้า ของดินด่วนครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีตัวไหนมาแล้วมั่งนะแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆแกะหาดูครับตอนนี้เอาลงมาแล้ว ผมก็สวมเข้าไปได้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วนะ ก็มารอดูอีกทีว่า จะครบไหม ประกอบไว้ครับ ประกอบไว้ก่อน นะครับ พอถึง เวลาทำจริงๆนะครับมันก็จะได้จับมาสวมใส่เลย นะพี่น้อง นะพี่น้องนะ ต้องมาหาดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง ต้องมีอะไรประกอบมั่ง มันคืออะไรต่อมีอะไรเรายังไม่รู้ นี่ยังเนี่ยเนาะ สปอตลงสปอตไลท์เห็นมาแล้วบ่วะ ประยุทธ์อันนี้ไม่ยังมันนี่ เป็นเล็ก เราก็งงอยู่นะครับ เราก็แกะดูกันก่อน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะชิ้นส่วนแต่ละอย่าง เพราะเราไม่ได้ดูในแคตตาล็อก ต้องมาดูกันครับ อันนี้ฝาครอบ ฝาครอบฝาครอบโอเค โอเคฝาครอบ ต้องมาถ่าย รูปเลยเนาะ ครอบข้าง ขวาได้ไปแล้วนี่น่าจะเป็นข้างซ้าย นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นข้างซ้ายนะ นี่ไง เจอแล้ว ต้องใส่ นะครับอันนี้ข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน นี่คือรังอะไร ต้องแกะให้หมด ต้องแกะให้หมด เอ้า รังคือบทอกันวะมีรังใหญ่รังน้อยพร้อมวะ ขาดูสองข้าง เอ้าโอเค อันนี้รังอะไร ตอนนี้ตามหาสปอตไลท์ครับตามหาสปอตไลท์ เราจะหาสปอตไลท์นะ นี่ไงเจอแล้ว นี่สปอตไลท์ นี่ สปอตไลท์นะครับ ไม่รู้ว่าของข้างไหนตัวนี้ นี่สปอตไลท์เจอแล้ว เดี๋ยวกันน่าจะเป็นกล่องนี้ ใช่เลย งาน เจอแล้วสปอตไลท์สองข้าง สปอตไลท์ครับ เจอแล้วสปอตไลท์สองข้างนะครับ สปอตไลท์สองข้าง ต้องแกะดูให้หมดครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่งั้นเราไม่รู้ชิ้นอะไร นี่คืออะไร ปั๊มน้ำ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับนี่คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำนี่เดี๋ยวรอทำตอน ทำเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำ นี่คืออะไรครับเนี่ย ต้องเช็คให้หมดเลย ต้องแกะออกมาดูให้หมดนะครับ เราไม่รู้เลย ว่าชิ้นส่วนเขามีอะไรบ้างอ๋อ นี่ ผ้าตัวนี้ มาแล้วนี่ไง ผ้าตัวที่เรารออยู่ ผ้าตัว หลังคอพวงมาลัย เจอแล้วเจอแล้ว ตัวที่อยู่หลังคอพวงมาลัย มาแล้ว ทีนี้ เราก็จะมาดูว่ามันประกอบยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ามันประกอบยังไงเราจะมาดูกัน นี่เหรอ ดูกันที่ประกอบยังไง เดี๋ยวพี่ ลดเสียงก่อนถ่ายคลิปอยู่ ติดเพลงพี่โตครับ ติดเพลงพี่โตตอนนี้ก็เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน ขอถ่ายคลิปก่อน เอามันต้องใส่ตัวนี้ก่อนนี่ไง ต้องใส่ฝั่งนี้ก่อนนะพี่น้องนะ ไปขอถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนพี่เอ้ย อ๋อ ต้องใส่ก่อนนะครับ ต้องใส่ก่อน นี่ ใส่อย่างนี้ อันนี้ ประกบตาม ว้ายเพลงแทรกเพลงแทรก ไล่ประกอบนะครับ ไว้ทีละชิ้นนะ หนึ่งชิ้นงาน เราก็ประกอบไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เซ็นเซอร์ใส่นะครับ ปัญหาคือ เราไม่รู้ว่า ต้องสวมไปเลยหรือเปล่า ก็ไล่ประกอบไปก่อนนะครับผม สวิตช์ไฟไงวะ สวมไปก่อนครับแล้วก็แกะทีหลัง นี่ครับผม ก็ ประกอบคร่าวๆให้พี่น้อง FC ได้เห็นก่อนนะเดี๋ยวจะประกอบเต็มโครงครับแต่ตอนนี้อาการมัน เนื่องจากว่าผม กินM100เข้าไปแล้วผมสั่น นะครับขออนุญาตไป กินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะมาต่อคลิปต่อไปนะครับให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ ภาพโดยรวมนะครับประกอบกันชนหน้าให้ดินด่วนนะครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสั่นมากเลยตอนนี้